ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เรามากันแบบที่หน้าสดแล้วก็เพิ่งสระผม อันนี้คือแบบไม่มีวิกนะคะ ปกติปามก็จะใช้วิกใส่วิกเจอกับทุกคนนะคะเอ่อคนที่ชอบมีมีคนถามว่าเออทำไมถึงใส่วิกอะอะไรเงี้ย เพราะว่าชอบส่วนตัวแล้วก็คือเป็นคนผมน้อยนะเห็นไหมผมน้อยมาก แล้วก็เออแบบก็เลยรู้สึกว่าการใส่วิกทำให้เรามีความมั่นใจขึ้น แล้วก็มีความสุขอะค่ะ หลักๆ คือปามีปามีความสุขเวลาใส่วิก ฉะนั้นถ้าคุณเห็นใครที่เขามีความสุขกับการใช้ชีวิตก็อย่าไปแบบยุ่งกับเขา บางคนใส่วิกทำไมเพราะอะไรอะไรเงี้ยอยากเห็นผมจริงอะไรเงี้ย อันนี้ก็คือแบบเราชอบไงเราชอบเป็นความส่วนตัวอะไรเงี้ย แล้วก็ถามว่าวิกอะซื้อที่ไหนทุกคลิปเลยนะคะปามจะลิงก์ร้านที่ผมซื้อประจำนะคะ มันจะมีอยู่นะคะ แล้วก็คอนแทคเลนส์อะไรมันจะลิงก์อ่ะในในรายละเอียดนะปามจะลิงก์ไว้ ฉันก็เลื่อนอ่านกันนิดนึงนะคะ วันนี้คือเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็ทากันแดดอะไรไปเรียบร้อย แล้วก็เลยรู้สึกว่าเออเดี๋ยวเรามาแบบพูดคุยกัน แล้วก็มารีวิวของที่ในช่วงที่ผ่านมาปามไปหาหมอที่กรุงเทพนะคะ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ พกใส่กระเป๋าเครื่องสำอางของปามไปที่กรุงเทพนะคะ ตัวนี้คือ NOVO A New Perfect Cushion นั่นเองนะคะ นี่เลย เป็น cushion เสือนะคะ ที่เราได้มีการห่อไปนะคะ คือด้านในเนี่ยมันก็จะมีพับ cushion แต่ว่าเราอ่ะไม่ได้ใช้ของเขาเลยนะคะ เพราะว่ามันก็น่ารักอะไรเงี้ย <laughs> รู้สึกว่าเออไม่อยากใช้อะไรเงี้ย แล้วก็สีที่ปามใช้คือเบอร์อะไรเอ่ย น่าจะเป็นเบอร์สองนะคะ เออเบอร์สองนะคะ อันนี้มีขนาด สิบสาม กรัมเอ่อปามให้ราคาไปในฮอเขาที่แล้ว แต่ว่าปามจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวเราปามจะลิงก์ไว้ว่ามันซื้อที่ไหนนะคะ ปกติเนี่ยปามใช้กับพับของโกโกเทลนะคะ อันนี้ที่เราฮอไปเมื่อคราวที่แล้ว เช่นกันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาลงให้ดูที่หน้ากันเลย คือจะบอกว่าตัวนี้ NOVO อ่ะเราอ่ะชอบเขา คือ cushion NOVO หรือว่าแป้ง NOVO อะไรอย่างเงี้ยปามชอบเขามากเลย เพราะว่ามันเหมาะสำหรับผิวปาม คือผิวปามต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ผิวแห้ง ผิวแห้งนะคะ แล้วก็เออต้องการไม่ต้องการการปกปิด ไม่ต้องการความหนาตึบอะไรเงี้ย ไม่ต้องการความอะไรมากมาย ต้องการความสบายผิว ฉะนั้นตัวนี้มันตอบโจทย์สำหรับคนผิวแห้งนะคะ ให้ดูสีก่อนก็แล้วกันนะคะเดี๋ยวป้ายสีให้ดู ที่หน้านะ อ่ะ สีอ่ะ มันจะเหมือนว่าขาวนะคะ มันจะเหมือนว่าขาวกว่าหน้าปาล์มนะ อ่ะ ป้ายไปอย่างนี้นึง แต่ว่าเกลี่ยค่ะ มันจะกลืนเห็นปะเนี่ยมันจะกลืน แล้วก็บางเบาไร้การปกปิด คือประมาณรอยแดงอะไรอย่างเงี้ย สามารถปกปิดได้ แต่ถ้าถ้าใครเป็นคนเหมือนแบบรอยสิวเยอะ โอ้โหหลุมเยอะอะไรอย่างเงี้ย เอาไม่อยู่นะคะ แต่ว่าในส่วนของเราอะชอบมากเลย แล้วก็จะใช้พับโกโกเทลที่เราซื้อมาคราวที่แล้วนี่แหละค่ะ ปั๊มขึ้นมาแล้วก็ลงที่ผิวได้เลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยทุกคน มันบางมากแล้วเราชอบมากเพราะว่า อย่างที่บอกคือหน้าเราเนี่ยเราลงกันแดดไปนะคะ กันแดดที่เราใช้ก็คือ กันแดดที่เราใช้ก็คือกันแดดส้มนะคะ มีขายนะ มันจะมีความฉ่ำๆ dewy นะคะขายของหน่อยนะคะ แต่พอลงตัวนี้ไปมันก็ไม่ได้อะไรนะ คือเหมือนแบบมันก็เหมือนทำให้ปรับให้หน้ามีความใสขึ้นเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะคะ คือเหมือนแบบปรับสีผิวให้มันสม่ำเสมอนะคะ สิบสาม กรัมนี่รู้สึกว่าทำไมมันดูน้อยๆ เพราะว่าใช้ไป เอ่อ ก็เทียบก็คือใช้ไปเกือบอาทิตย์แล้วนะคะ ก็จะหมดแล้วอะรู้สึกว่า เอ๊ะทำไมมันจะหมดแล้วล่ะอะไรเงี้ย ไม่ได้ใช้กับพับเขาเลยนะคะ เพราะว่าปั๊มชอบพับโกโกเทลอันนี้มาก มันแบบ มันเป็นสามเหลี่ยมใช่ไหม แล้วมันก็เป็นอันใหญ่ๆอะมันแบบลงไปได้อะไรเงี้ย เห็นปะคือลงไปแล้วรู้สึกถึงความบางเบามาก แล้วก็เหมือนแบบไม่ได้รับการปกปิดอะไรเลยนะคะ แต่เราอะชอบใครที่ยังผิวแบบปาล์มคือเป็นคนผิวแห้งหรือผิวผสมค่อนแห้งก็ได้นะคะ แล้วก็หน้าเนี่ยไม่ต้องการการปกปิดอะไรเยอะแยะมากมาย ตัวนี้ตอบโจทย์ค่ะปาล์มว่าปาล์มชอบมากเนี่ยเห็นปะ แล้วก็เป็นพี่เป็นผิวคือที่ไปกรุงเทพอะค่ะ ใช้นี่ทุกวันเลยนะคะ เอ่อไปหาหมอแล้วก็กลับบ้านนะเนาะอะไรเงี้ยกลับไปพร้อมพ่อกับแม่คือช่วงสงกรานต์พ่อกับแม่เนี่ยเขามาเยี่ยมที่ระยองเพราะว่าปาล์มแต่งงานแล้วก็มาอยู่ที่นี่นะคะแต่ว่าจริงๆอะปาล์มทำงานที่กรุงเทพแต่ช่วงนี้เขา work from home เราก็เลยมาอยู่ที่นี่เหมือนแบบอาการถาวรเลยอะไรเงี้ยรอออฟฟิศเปิดนะคะ เนี่ยก็ ผิวมากทุกคน แล้วคือเราอะแต่งหน้าไปหาหมอนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยคือเจ็ดโมงเช้าเสร็จกลับถึงระยองประมาณสี่โมงอะรองพื้นอะไรมันยังอยู่เนี่ยไอตัว cushion เนี่ยยังอยู่นะคะ ติดทนนะ คือไม่ปกปิดแต่ติดทนค่ะ แล้วก็เนี่ยลงไปแบบ หลาย layer มาก แต่ก็ไม่ได้หนาตึบเห็นปะแล้วปามรู้สึกว่าสบายหน้ามาก ใครชอบความสบายหน้า ใครชอบความบางเบาอะไรอย่างเงี้ย แนะนำ สี ศูนย์สอง ก็เหมาะสำหรับคน เอ็น ซี สิบแปด เอ็น ซี ยี่สิบ รองพื้นแม็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นรองพื้น Maybelline Fit Me มันก็ใช้เป็น หนึ่งสองศูนย์ นะ อืม ปามจะพอกะเออสีให้ได้ประมาณนี้แหละนะคะ มันว่าทุกคนเนี่ยมันแบบมัน work อะปามชอบเพราะว่าเนี่ยเป็นผิวมากทุกคนนะคะ เป็นผิวมาก แต่ไม่ได้รับการปกใครต้องการการปกปิดให้ข้ามตัวนี้ไปนะ เพราะว่ามันไม่ได้ปกปิด แต่ว่าใครต้องการเหมือนปาล์มคือได้งานผิวๆแล้วติดทนอะไรเงี้ย อันเนี้ยตอบโจทย์ไม่ชินเลยเพราะไม่มีวิกเนี่ย แล้วผมอะจริงๆอะเป็นคนแบบหัวหยองแต่ผมน้อยอะไรเงี้ย คือแบบโอ้ คือถ้ามีเงินนี่นะฉันจะไปปลูกผมนะเป็นสิ่งอย่าง เป็นสิ่งแรกที่ฉันจะทำถ้าฉันอยากจะทำศัลยกรรมนะ โอเค เดี๋ยวปาล์มไปแต่งหน้าให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ มาแบบใส่วิกพร้อมสวย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาคุยกันว่าเออเป็นยังไงบ้างสำหรับตัวนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนปาล์มก็ไปแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้เป็นลุคลุคนี้ เป็นลุคเบาๆใสๆพออะไรอย่างเงี้ย แต่แบบพอใส่ต่างหูอันที่มันใหญ่มันก็ดูแบบ ดูแบบเออมีอะไรอ่ะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึง cushion นะคะจากแบรนด์ NOVO นะคะ เป็น A New Perfect Cushion นะคะ ก็นี่เลยเราก็จะได้หน้าแบบนี้เราใช้คู่กับแป้ง NOVO นะคะ แป้ง NOVO เนี่ยเป็น my favorite ของปาล์มในเดือนไหนสักเดือนหนึ่งนะคะ แต่ว่าแล้วก็เป็น my favorite of the year หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ แต่คือแบบชอบนะคะ ใช้คู่กันแล้วดีงามนะคะ ต้องบอกว่า Cushion NOVO เนี่ยเป็นสิ่งที่ปาล์มค่อนข้างที่จะชื่นชอบมากๆนะคะ ด้วย หนึ่ง ราคาที่ไม่แพง สอง packaging สวยมากนะคะ แต่ตัวนี้ไม่มี refill ให้นะคะ ตัวนี้ไม่มี refill ให้ปาล์มใช้เป็นเบอร์สองนะคะ คือสีเนี่ยมันเหมาะมัน คือสีเนี่ยคือจะบอกว่าคือแบบใช้คือผิวปาล์ม เอ็น ซี สิบแปด เอ็น ซี ยี่สิบ รองพื้นไหมหรือว่า Maybelline Fit Me หนึ่งสองศูนย์ เนี่ยมันแบบโอเคมากพอดีมาก อาจจะดูขาวไปสักนิดนึงตอนแรกแต่พอเกลี่ยๆแล้วถือว่าโอเค แล้วก็มาคอนทง contour หน้าอะไรอย่างนี้มันก็พอดีนะคะ คือตัวนี้ต้องบอกว่าไม่ให้การปกปิดเป็นงานผิวที่สวยสำหรับตัวปาล์มคือมองว่าเป็นผิวที่สวยแล้วก็ใช้งานได้ดีคือแบบลงไปกี่ layer ก็ไม่รู้สึกถึงความหนักหน้าใดๆนะคะ และที่สำคัญคือมีความติดทนที่ดีเลย คือแบบปาล์มอะใช้ตัวนี้แต่งหน้าไปหาหมอตั้งแต่เจ็ดโมงเช้ากลับมาตั้งแต่ที่กรุงเทพโรงพยาบาลลาดพร้าว ยาวมานั่งรถจนถึงระยอง สี่ห้าโมง ตัวนี้ยังติดทนอยู่นะคะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเลยนะคะ คือแบบบางเบานะคะ ให้การปกปิดแบบประมาณนึง ถ้าเต็มสิบเนี่ยอยู่ประมาณสัก ห้าถึงหกอะค่ะ ไม่ได้เยอะ ไม่ถึงขนาดปกปิดแบบ full coverage นะคะ ใครที่เป็นคนที่เป็นรอยสิวเยอะ หลุมสิวเยอะอะไรอย่างเงี้ย ให้มองข้ามตัวนี้ไป เหมาะสำหรับคนที่พื้นผิวไม่ได้ต้องการการปกปิดมากมายอย่างปาล์มเนี่ย หน้าไม่สม่ำเสมอ สีผิวไม่สม่ำสม่ำเสมอ มีรอยคล้ำใต้ตา มีรอยแดง มีรอยกระหน่อยๆ มันสามารถปกปิดไปได้ แต่ถ้าใครแบบโหสิวเยอะ โอ้โห รอยสิวหนักๆเงี้ย ตัวนี้ไม่ช่วยนะคะ แต่แบบบางเบามากและแบบสีดีและคือแบบติดทนมากๆจริงๆ คือปามชอบมากใช้แบบ ใช้ใช้เป็นอาทิตย์แล้วปามรู้สึกโอ๊ยปลื้มนะคะ ปลื้มจริงๆราคาก็ไม่แพงด้วยนะคะ ถ้าสรุปกันก็คือต้องบอกว่าเหมาะสำหรับคนที่ผิวแห้ง หรือผิวผสมค่อนไปทางแห้ง เหมาะสำหรับคนที่ไม่มีรอยสิวริ้วรอย หรือว่าจุดด่างดำที่เยอะเกินไป ปกปิดแบบกลางๆปกปิดแบบน้อยจนถึงกลางๆนะคะ เหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการวันสบายๆนะคะ ถ้าคนผิวมันต้องการใช้ก็แนะนำให้ใช้ primer ผสมลงไปด้วยนะคะ primer ลงไปก่อนแบบ mattifying หรือ oil control อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช้ไปก่อนแล้วก็ลงตัวนี้แล้วก็ใช้แป้งผสมรองพื้นอัดเข้าไปอีกรอบหนึ่งก็ได้ มันจะเหมือนมีความติดทนมากขึ้น แต่ถ้าใครเป็นคนแบบปาล์มต้องการความชิลๆสบายๆ work from home อยู่บ้านไม่อะไรมากมายก็แนะนำแบบใช้ตัวนี้เดี่ยวๆ แล้วก็ลงแป้งได้เลยนะคะ โอเคค่ะปาล์มว่าปาล์มพูดคุยสำหรับตัว A New Perfect Cushion ของ NOVO ไปครบถ้วนแล้ว แต่ส่วนไหนที่รู้สึกว่ายังไม่ครบถ้วนก็ สอบถามกันมาได้นะคะอาอาจจะมีคนถามว่าเออแล้วมันแบบติดทนกันน้ำกันเหงื่อขนาดนั้นไหม ต้องบอกว่าไม่นะคะ คือเขาเป็นแบบ cushion แบบ light ๆนะ ถ้าจะหวังความแบบติดทนกันน้ำกันเหงื่อขนาดนั้น อันนี้ก็ไม่ตอบโจทย์นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่กด subscribe ก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ ตามปาล์มในโซเชียลมีเดียด้านอื่นค่ะ รีวิวจ้า by Pamalee Twitter หรือ IG at Pamalee และพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย.